สวัสดีจ้ามาอีกแล้วจ้ะมารอบที่สามจ้ะนะจัดกันไปรัวๆมันออกมาเราก็จัดสิคะรออะไรฮะไอ้เป๋ นะทุกคนนะ มันจัดมันออกมาเราก็จัดเป็นไงมันปั่นมันปั่นอีกแล้วนะไอ้บักฮุขี่มันปั่นนะมันถามอีโคกว่าเออแม่แม่มีคนเขาว่าแม่ไม่สนใจพ่อไม่เอาน้ำแข็งให้พ่อโถ่ไอ้ส้นตีนนะแหมถ้ามันพูดมึงเปิดประเด็นทำไมฮะมึงเปิดประเด็นทำพ่อมึงเหรอฮะไอ้ส้นตีนฮะมึงก็มึงมึงมึงไม่ได้ฟังเหรอฮะแม่มึงเขานั่งข้างหลังมึงอ่ะมันสามันสอนนะนะมันสอนมึงว่าไง ให้อยู่กับตัวเองนะทำจิตใจให้สงบมีสมาธิไอ้เฮียนี่ปั่นปั่นทำพ่อมึงเหรอฮะปั่นทับพ่อมึงเหรอไอ้ส้นตีนฮะมึงจะมาเรียกร้องอะไรฮะมึงเป็นง่อยไงฮะมึงจะตักแดกไม่ได้เหรอฮะโอ้โห อ้อนเมียอ้อนอีข้างๆเออไม่ตักน้ำแข็งให้พ่อไม่ดูเลยอืมเบาขี้เกียจเลยโอ้โห มึงอะนะสันดานมึงอะขี้เกียจขนาดเนี้ยมึงจะปั่นปั่นเพื่ออะไรปั่นให้มีประเด็นไงทำไมไม่มีเวลาออกคลิปใช่ไหมต้องดูแลคุณนายกำมะลอใช่ไหมคุณนาย คุณนายอะไรคุณนายสร้างภาพนะเออคุณนายรองเท้าร้อยเก้าเก้าอ่ะทุกคนนะไปส่งแล้วไปส่งเลียมนะเบ็ดเสร็จแล้วใครมันก็ให้มึงแค่แดกนะมันพามึงไปแดกเนี่ยหมูหันอ่ะมันก็ให้มึงแค่แดกนะเป็นไงทุกคนลงทุนไปส่งถึงสุรินทร์นี่เป็นไงใจปั้มด้วยนะฮะเราคบกันมานานอ่า พี่เอ่อพี่ พี่พี่เลียมก็ติดต่อมันตั้งเออเขาเขาดูตั้งแต่บอกกุ้งกูถามมึงหน่อยอีเลียมมึงดูมันตั้งแต่บอกกุ้งมึงก็น่าจะรู้นิสัยและสันดานมันกูไม่เข้าใจเลยฮะมึงมึงมึงมีสมองไหมวะฮะมึงมีสมองไหมมันด่าคนไทยขนาดเนี้ยฮะยกตีนยกตีนถุยน้ำลายขนาดเนี้ยมึงยังเข้าข้างมันอีกเหรอฮะมึงมึงมึงแดกข้าวหรือมึงแดกขี้ไว้อีเลียมฮะกูถามจริงฮะมึงมึงเข้าข้างคนประเภทแบบนี้เหรอโอ้กูเข้าใจเลยนะว่าชีวิตสงสัยชีวิตมึงคงจะเหมือนมันนะมึงเลยเข้าใจรู้เช่นเห็นชาติซึ่งกันและกันนะนะส่วนไอ้ส้นตีนนี่ไอ้บักกุขี่นี่ไอ้ขี้เกียจนะเป็นไงโอ้โหขับรถไอ้เหี้ยนะมึงไม่ใส่กางเกงไอ้นี่มาเลยล่ะกางนี่ใส่กางเกงไอ้ตัวนั้นมาอีกแล้วนะขาตรงนะไปไหนก็แล้วแต่ใส่กางเกงตัวนี้นะนะไอ้ขี้เกียจไอ้น้ำไม่อาบไอ้โสโครกนะปั่นเปิดประเด็นตลอดปั่นเปิดประเด็นอีนี่ก็ปั่นปั่นพอปั่นปุ๊บนะปากหมาทันทีนะปากหมาทันทีมึงก็รู้นี่นะเขาบอกเขาสอนนะเออมี เอฟ ซี ดีๆเยอะแยะเออบอกสอนคก นะว่าให้อยู่นิ่งๆอย่างงู้นอย่างงี้เออแล้วมึงจำไหมมึงจำไหมอีข้างๆมึงจำไหมเขาบอกเขาสอนมึงทุกอย่างมึงจำไหมมึงก็ไม่จำนะมึงเขาเรียกอะไรมึงมันตะแบงไงนะมึงมันอะไร มึงเขาเรียกอะไร มึงอีไบโพล่าไงมาพอผัวมึงจุดประเด็นหน่อยดราม่ามาทันทีนะเป็นไงวิวไม่ขึ้นนะก็ต้องคอยปั่นนะไอ้ส้นตีนนะพอมึงปั่นมึงก็เตรียมเงินด้วยนะกูจะบอกให้เลยนะไอ้เป๋ถ้ามึงปั่นมึงเตรียมเงินไว้เยอะๆนะไอ้ส้นตีนนะเป็นไงเอ้ยพออีเลียมบอกว่าทำ YouTube นะมีรายดงรายได้ช่วยกดไลค์กดแชร์โอ้ยรายได้เออก็ก็ ก็อย่างนั้นน่ะเออจับต้นชนปลายนี่ขอทางอ้อมขอทางอ้อมนะ นะขออีเลียมทางอ้อมอีเลียมก็นะกระเป๋าติดแนบเลยนะฟักยาก มือติดกาวมือติดกาวนะการที่มึงบอกว่าไง เอฟ ซี มึงอีโคกมึงบอกว่าไง เอฟ ซี มึงเยอะสอนมึงบอกมึงเออแล้วมึงจำไหม อีเลียมมันจำไหมมันจำที่มึงสอนไหมมันอยู่นิ่งไหมปากหมาเหมือนเดิมเนี่ยนิ่งได้สองสามวันเดี๋ยวก็หมาอีกอ่ะหมาเข้าปากมันอีกอ่ะเออนะเพราะอะไรสันดานพวกมันมึงมึงไม่รู้เช่นเห็นชาติหรอกนะต่อหน้ามันก็เสิร์ฟบริการมึงอย่างเงี้ยแหละนะมันหวังเงินในกระเป๋ามึงไงอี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 เลียมอีขนตาสามเส้นมึงเข้าใจป่ะฮะมึงเสือกเข้ามาเนี่ยมึงโดนเปิดวาร์ปแน่นอนนะมึงโดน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 แฉแน่นอนนะอะสารล่างและหนังหน้ามึงอะนะดูออกนะดูออกคนประเภทแบบนี้นะขี้ไม่หมาแดกนะแล้วเป็นไงมันพูดประเด็นว่าอะไรเออลูกลูกพี่เลียมเออเขาเป็นแบบนั้นแหละเราขออนุญาตแล้วเออเขาให้ถ่ายตอนนี้ก็ถ่ายได้ไอ้เฮียถ้าเขาอนุญาตทำไมนั่งเอามือปิดหน้านั่งเอามือปิดหน้าเพื่อฮะฮะถ้ามือแล้วทำไมลูกหนีถามหน่อยละอาหารข้าวผัดมาอีโคกเสิร์ฟให้ลูกหนีไม่กินเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่อาหารที่มันชอบนะมันคืออาหารที่มึงชอบแดกกันไงมึงสั่งมาเฉพาะพวกมึงชอบแดกกันสองสามตัวไงแต่ไอ้หลังสองตัวน่ะมันกินไม่เป็นมึงเข้าใจป่ะฮะ แล้วมึงนะอีเลียมผัวมึงนะดีตรงนี้ผัวมึงไม่พูดมากนะนะผัวมึงก็นะก็งงงเงินเงินให้กูกินอะไรวะเนี่ยฮะเอากูมาทำอะไรวะเนี่ยฮะลูกมึงนะโอ้กินข้าวมาแล้วอีเลียมบอกไงโอ้เออทำไมเขาไม่กินเออเอาเขากินข้าวมาแล้วนะกินข้าวที่โรงแรมแหละกูถามหน่อยมึงมาพาพาผัวพาลูกมาอย่างเงี้ยมึงจะมานั่งแดกคนเดียวเหรออีเลียมฮะมึงไม่ service ผัวมึงมั่งเลยเหรอฮะมึงรอให้พวกขอทานไอ้พวกเอ่อตบทรัพย์เนี่ยนะมันมันเสิร์ฟมึงเอาใจมึงโอ้อยู่เมืองนอกไม่มีคนเสิร์ฟใช่ไหมคอยคอยคอยแต่คอยแต่เสิร์ฟเขาใช่ไหมฮะเป็นขี้ข้าให้เขาโอ้พอมาอยู่นี่นั่งเป็นคุณนายโถ่ย อีคุณนายอีคุณนายเอ่อเอ่ออีคุณนายอืมเขาเรียกอะไร อีคุณนายขนตาสามเส้นนะอีอีคุณนายขี้เหนียวโถอีเวนมาเที่ยวยังไม่ลงทุนเช่ารถเลยนับภาษาอะไรดูอย่างนี้ก็รู้แล้วนะเอออีเขาบอกว่าไงเออเราติดต่อกันมานานเราเราเราติดต่อมาตั้งบ่อกุ้งติดต่อมาตั้งบ่อกุ้งแต่มึงเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกถูกไหมมึงเจอมึงคุยกันโทรศัพท์ใช่แต่พอพอมึงมาสัมผัสเนี่ยมันก็รู้แล้วล่ะอีโคกนะมันก็รู้มึงมึงก็รู้มันนะต่างคนต่างเหลี่ยมอ่ะเออทุกคนถูกไหมคะเออต่างคนต่างเหลี่ยมนะมึงจะมาพูดเออเขาเรียกอะไรชักแม่น้ำท่าห้าให้มึงดูดีเหรออีโคกฮะแล้วมึงบอกว่ามึงเออมีคนเยอะแยะที่หวังดีกับมึงมาบอกมาสอนมึงแล้วเคยมึงเคยมึงจำเออมึงเคยจำใส่เอ่อกะโหลกหมามึงบ้างไหมฮะมึงเคยจำใส่กะโหลกหมามึงบ้างไหมฮะอีควายเอ๋พูดนะอีเลียมมึงหุบปากหุบแตกซะถ้ามีเวลากลับสุรินทร์เนี่ยนะอีอีอีกระนวยซอออยนะมึงกลับไปบ้านมึงอะไปจอบดูซะว่ามึงโดนมึงโดนเปิดวับยังไงฮะอยู่นิ่งๆนะเอาเวลาไปต่อขนขนขโมยมึงที่ลูกตามึงก่อนนะเอาขนขโมยมึงอะไปต่อซะเออ ควายยังมีหน้าให้เขาถ่ายอีกขนตาก็ ปลอมแปลมโถอีอี อีอีไม่มีลูกตาอีโหนกนูนนะหน้ามึงอ่ะมึงดูหน้าอีโคกแหละหน้าอีโคกยังไงหน้ามึงอย่างนั้นแหละอีควายต่างกันที่ว่ามึงได้อยู่เมืองนอกอีโคกมันอยู่นี่นะโอ้ย อีโคกมันถามว่ารู้หรือไม่อยู่เอ่อพวกเจ้ารู้ไหมที่เนี่ยเมืองไทยมันร้อนมากนะเออพี่พี่เลี้ยมเข้ามานะอีโคกก็เรียกนะอีพี่อีพี่แฝดนอกไส้ เขาเคยอยู่แต่อากาศเย็นๆพอไปเจอที่นี่โถอีโคกอีเหี้ยมันเกิดที่นี่มันรู้อยู่แล้วอากาศร้อนนะแล้วผัวกับลูกมันอ่ะมันมาเมืองไทยมันก็ต้องรู้แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่มึงไม่ต้องบอกหรอกอีเหี้ยมันในมือถือมันมีอุณหภูมิบอกอยู่แล้วนะว่าอากาศวันนี้เท่าไหร่มึงไม่ต้องมาพูดอีควายเออค่อยเป็นคนลาวค่อยยังเออร้อนอีเหี้ยประเทศเรากับประเทศไทยมันก็ไม่ต่างกันหรอกอีเหี้ยอุณหภูมิเหมือนกันควายมานั่งบอกทำเหี้ยอะไรบอกตัวมึงก่อนเถอะนะโอ้ยอีข้างๆอีขาเบียดโถทำตัวโอ้โหนะประเคนทุกอย่างโถอีโสโครกนะเอาเวลาไปแดกของเน่าๆที่บ้านมึงเหอะนะเนี่ยถ้ามันแดกรู้กลับบ้านไปไม่พ้นแกงหน่อไม้แกงอ่อมเอ้ยแกงอะไรนะแกงหน่อไม้แกงเห็ดนะไปแดกน้ำเหม็นๆน้ำขี้ๆน้ำปลาร้ามึงอะนะอันนี้เฉพาะดูถูกเฉพาะอีโคกนะคะไม่เกี่ยวคนอื่นนะคะ นะไปแดกของเน่าๆของมึงเหอะนะโอ้โหสร้างภาพนะเป็นไงโถอีส้นตีนนะทุกคนไปก่อนนะคะเห็นแล้วหมั่นไส้จริงๆมันออกมาแถนะไปก่อนนะคะนะอีอีเลียมอีอีสะออยสะออย สะออยนะอีสะออยทมทมเออ